ไหนอีกเพื่อน
พี่พี่ผมมีคำถามพี่ผมมีคำถาม
อ่าว่าไงว่าไง
ปลาอะไรบื้อที่สุด
ปลาพูดได้เหรอ
เออพูดเลย
ปลาปลาไม่เรียนหนังสือ
ไปหยุด
อะ
ประยุทธ์
อันนี้คือใครเนี่ย
เราสุ่มเข้ามา
อ๋อครับ
เราเล่นเล่นด้วยได้ไหม
ฮะ ได้ได้ได้
อันนี้เพื่อนกันสองคนใช่ไหมเนี่ยชื่อคล้ายๆกันเลย
ใช่ หัว
อ่ะ
หัวหัวแคนกับสมาชิก
อ๋อหัวแคนกับสมาชิกอันนี้คนไหนพูดเนี่ยหัวห้องพูดหรือเปล่า
ไม่ ไอ ที เอ เอ็น Society พูด
คือตาลใช่ไหม
ใช่
อันนี้อะไรซานใช่ไหมน่ะ
ไม่ใช่จาน
แซน
ชื่อชื่อย่อของแคนอะ
เขาไม่เปิดไมค์หรอ
ไม่ไม่มันอยู่ใน
อ้าว
ดิสคอร์ด มันเลยไม่เปิด
อ๋อคุยกันอยู่ใน Discord
ใช่
เอาแล้วเราจะได้ยินเสียงหัวแคนได้ไง
เออเดี๋ยวบอกให้เจี๊ยบเปิดไมค์ดิเจี๊ยบ
สรุปชื่อเจี๊ยบ
บอกมันบอกว่า มันมันไม่ได้ชื่อเจี๊ยบมันไม่ได้ชื่อเจี๊ยบ
ชื่ออะไร
มันชื่อกัปตันเจี๊ยบมันชื่อแม่มัน
โอเคกัปตัน อันนี้เพื่อนกันหมดเลยปะเนี่ยอีกคนนึงก็เพื่อนเหรอ
ใช่ชื่อบิ๊ก
เฮ้ยพวกพวกเธอเข้าดิสงี้ก็แบบนินทาเราได้อะดิ เอออย่าอย่าอย่านินทาเรานะ
ไม่เราไม่เราเราไม่นินเราไม่นินทาคนอื่น
เออพวกเธอมีกันตั้งสามคนเนี่ยเรามาคนเดียวเอง
ไม่เราไม่นินทาคนอื่นถ้ามีอะไรจะพูดเราก็พูดตรงๆเลยต่อหน้า
นี่ ตาลอายุเท่าไหร่เนี่ย
กิเลส
อายุสิบ
ต้อง
สี่
สี่เท่ากับตันไหม
เท่าเท่ากันหมดเลยในนี้
อ๋อ
ยกเว้นยกเว้นเธอ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ยกเว้นเรานี่แหละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยแหลก
โดนลุมโดนลุม ทำไมที่ตัวสีทองอ่ะ
อุ้ย
เอ้ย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 อ่ะอ่ะอ่ะ
นายอายุเท่าไหร่บิ๊กบิ๊กขโมยอันนี้เขาขโมยปืนเขาขโมยปืนเขาทำไม
เอา อย่าขโมยปืนกันอย่าขโมยปืนกัน
โอ้ย นะ
ตันตันอยู่อยู่จังหวัดไหนเนี่ย
อยู่กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพกับตันน่ะ
กัปตันอยู่กรุงเทพเขาก็อยู่กรุงเทพบิ๊กก็อยู่ไม่รู้บิ๊กอยู่ไหนวะ
เอา บิ๊ก
เออบ้านอยู่กรุงเทพแต่ว่าตอนนี้มาอยู่สุพรรณ
ตอนนี้บิ๊กอยู่สุพรรณเหรอ
มีเด็กมีเด็ก
ใช่พี่
งั้นก็พูดพูดเนอร์ได้ไหม
พูดไม่เป็นเลยอะ
ไม่เป็นเลยเนี่ยเราไม่เป็นเลย
พี่พี่อยู่จังหวัดอะไรอ่ะ
เราอยู่ขอนแก่น
อ๋อแสดงว่าพูดอีสานได้พูดได้เหมือนกันอยู่อุดร
เบาเบาบ่ได้เบาบ่ได้
ว่าบ่ได้บ่
แมน
บิ๊ก
เอาไหนว่าคนกรุงเทพไง
เป็นอย่างคือว่าบ่ได้
คนกรุงเทพคือเบาได้วะ
โอ้ข่อยเว้าบ่ได้เลยเด้อีสานข่อยบ่ฮู้จักเลยเด้นี่
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวบิ๊กบิ๊กนี่ผู้หญิงผู้ชายเนี่ย
บิ๊ก
เอ้าข่อยผู้หญิงตัวล่ะ
ทำไมชื่อบิ๊กชื่อผู้ชายไม่ใช่เหรอ เฮ้ย
ข่อยผู้หญิง
มีคนมายิงเรา
เจ้าบ่เชื่อติ
เสื้อเสื้อก็
บ่เชื่อแน่
ก็เสียงเหมือนผู้หญิงไงเลยถามเนี่ย
เป็นผู้ ไม่บิ๊กเป็นผู้ชายแค่แค่เป็นทอม
อ๋อแค่เป็นทอมไม่เป็นไรนะ
อุ๊ย เราเราเราเล่นมันเป็นผู้ชาย
เอา สรุปจะเป็นผู้ชายหรือจะเป็นผู้หญิงหรือจะเป็นอะไร เลือกเอาสักอย่าง
มันเป็นผู้ชาย
<laughs> สรุปบิ๊กเป็นผู้ชายใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
ทำไมเสียงเหมือนผู้หญิงเลยอะ
มีแต่คนพูด
แบบเหมือนผู้หญิงเสียงห้าวอะไรอย่างนี้
จ้า
เฮ้ยตัวสุดท้ายไปไหนมาช่วยกันหน่อย
อยู่ข้างล่าง
อีกสองตัวพี่
เอ้าทำไมยิงปืนไม่ออกวะ
ล้มล้มล้ม
มาชุบกัน บิ๊กมันอยู่ด้านบนอ่ะบิ๊ก
บิ๊กสู้สู้บิ๊ก
บิ๊กตู่อุ๊ย
เดี๋ยวบิ๊กเฉยๆอืม ทำไมกัปตันไม่พูดอ่ะ
กัปตันไม่พูดอะกัปตัน
กัปตันอย่าพูดแต่ในดิสดี
กัปตันออกมาคุยกับเขาหน่อย
กัปตันสู้สู้
บิ๊กบิ๊กอันนี้บิ๊ก
ไม่ใช่อันนี้บิ๊กนี่หว่า
ไอ้บิ๊กอยู่ในวงบิ๊กเอออุ๊ย
อะ มันลูกซองอ่ะ
ลืมผงซักฟอกอะไรว่าแคนอะไร
พูดแล้วอยากซักผ้าเลย
พี่ไม่มีเสื้อใส่เหรอทำไมพี่แต่งตัวอย่างเงี้ย
ใช่เราไม่มีเสื้อลืมซักลืมซัก
อ๋อ
อ๋อ
ก็ก็อย่างว่าไอชื่อชื่อแคนชื่อลืมผงซักฟอก
เอายิงไม่ออก เฮ้ยแต่งตัวเหมือนกันได้ไงเนี่ยใส่เสื้อกล้ามเนี่ยฮะ
แล้วเราแต่งตัวด้วย
เฮ้ยแต่งตัวเหมือนกันคิดอะไรเปล่า
เราจะ เรามีแฟนแล้ว
อ๋อตาลมีแฟนแล้วเหรอ
ใช่
อ้าวเราไม่ไปเล่นกับแฟนน่ะ
มีแฟนก็เหมือนไม่มีแหละ
อ้าว ทำไมเขาไม่ใส่ใจเหรอ
มันหลับ
เอ้ามันหลับเอ้าเขามันดึกแล้วเขาก็ต้องหลับเป็นธรรมดาดิ
นี่อุ้ยเราใจเก่งๆเหมือนเธอด้วย
อุ้ยใจตรงกันนะเนี่ย
ป่ามันมันมันมีอันเดียว
เอ้า
ไหนอีเพื่อน
พี่พี่ผมมีคำถามพี่ผมมีคำถาม
อ่าว่าไงว่าไง
ปลาอะไรบื้อที่สุด
ปลาพูดได้เหรอ
เออพูดเลย
ปลาปลาไม่เรียนหนังสือ
ไปหยุด
อะ
ประยุทธ์แล้วอ่าอ่าเอาอีกเอาอีก
เอายังไม่จบอ่ะ
ปลา ไม่ชอบไม่ชอบเรียน
ปลาอะไรไม่ชอบเรียน
ปาวิท
คำถามสุดท้ายแล้วนะ
ยังจะถามอีกเหรอ อ่ะเป็นไง
คำถามสุดท้ายแล้วนะ พี่ต้องตอบให้ได้
อืม
ปลา
คำถาม
อืม
อะไรพูดแต่คำว่าไม่รู้ อืม
อืมลงไหนกันดีนะ
ถามสักทีเถอะขอร้อง
อืม ไม่ไม่ไม่ ไม่ปลาอะไรโง่ที่สุดปลาอะไรโง่ที่สุด
จ๋า
อันนั้นยังไม่จบกับปลาอีกเหรอ
ปลาอะไรโง่ รักด้วย
เฮ้ยอะไรใครร้อง ยิงทำร้ายตัวเองมันอะ ทำร้ายตัวเองแน่เลย
ที่ตา
เอาเอางี้สามสามคนนี้ใครเรียนเก่งกว่ากัน ใครเรียนเก่งที่สุด
โว้ไม่มีใครแล้วไอ้ยโทษโทษ
เย็บมึงอย่าพูดว่ามึงเรียนเก่งมึงได้เกรดน้อยกว่ากู
นี่เถียงกันแล้วว่ะนั่นไง
ว้า อย่าบิ๊กชุบบิ๊กได้เขาหน่อยเอองอนเออเออเอาดิงอน
มันเล่นกันนี่หว่าโอ้
แต่
ทำไมเราต้องมาเจอทีมที่ทำเล่นเนี่ย
อย่าไปขโมยกระเป๋ากูกับตันกูจะฆ่ามึงจริงๆนะอี
อย่าด่ากับตัน
โอเคโอเค
เออ
เอางี้ขอขอถามหน่อย
มัน
อี
แบบ
อีไม่เอาหรอกหอมแก้มมึงอ่ะอี จะเนี่ย
เจอตูเจอตูเอ้ยเจอศัตรูเออ
เจอศัตรู
ถูกละ
พูดให้มันครบๆหน่อย
โอ้ย
บ้านพี่บนบ้านบ้านบนบ้าน
ดูไหน บ้านเนาะ
ตายไปซะ
มันก็ตั้งใจเล่นกันจ้ะ เฮ้ยบิ๊กช่วยด้วย บิ๊กเอาไงดีบิ๊ก
โอ้ ยตอนนี้มันแหลกมากเลยเนี่ยตอนนี้มันหมุนหน้าจอไม่ได้
บิ๊กเห็นไหมบิ๊กเข้าในบ้านในบ้านอ่ะเอา
เข้าในบ้านใช่ไหม
ไปเก็บแม่มึงอ่ะ
หมอบแล้วหมอบแล้วหมอบแล้ว
ดูด้วย
โอเคบิ๊กเราตั้งใจเล่นกันสองคนก็ได้
ใช่
มีเหรียญชุบกับตันไหม
อ่าแป๊บหนึ่งนะมีอยู่เดี๋ยวไปชุบเอง แล้วแล้วพรุ่งนี้ไม่เรียนกันเหรอไม่รีบนอนอ่ะ
ไม่เรานอนตีสาม
ฮะนอนตีสามโอ้เด็กสมัยนี้นอนดึกนะ
นอนตีสามแล้วก็บางทีก็ไม่นอนเลยเพราะว่าพรุ่งนี้มันเรียน
ไม่ไม่แบบขอบตาดำเป็นหมีแพนด้า
ป้อมป้อม
ไม่ เราเราเราใช้มาร์กหน้าทุกวัน
เอาเปลืองนะ
ป้อม
มันไม่เปลืองตังค์หรอใช้ทุกวันน่ะ
อ๋อโอ้ ไม่แพง
มันเป็นเซตมันมันเป็นเซตไม่
ไม่มันไม่แพง อันละพันห้า
มัน
ไม่แพงหรอ
อ่ะอันละพันห้า
มันใช้ มันใช้มันใช้อาทิตย์ละครั้งไงไม่ได้นอนดึกทุกวัน
เออไม่ รู้ใช่ปะ
อ๋ออาทิตย์ละครั้งไหนว่าบอกว่าทุกวันตอนแรก
แค่ ไม่ไม่ตอน นอนไม่นอนดึกแค่วันเดียวคือวันเสาร์นอกนั้นดึกหมด
เอา
พี่ผมว่าผมถูกชะตาพี่ว่ะเอาเฟซมา
ถูกชะตาอะไรอ่ะ
ขอเฟซหน่อย
ขอเฟซได้ไงไม่ให้
อ้าวยิง
อ่ะ
เออ พี่ครับ
เออ คนอีสานตัวนี้ เออวาซันวะ
อ๋อบักลาสิไปไหน
วิ่
ไปไหนเขารุ่นพี่ไปไหน
โอ้ยจะตายแล้วโอ้ย
มันอยู่ใสนี่ อยู่ข้างเทิง
อยู่บ้านอยู่บ้านนะอยู่บ้าน
ช่วยด้วยช่วยด้วย ไป
แตก
ไปอีก
พี่ช่วย
ใครขโมใครขโมยคาตานันกู
เออใครขโมยอ่ะ
เออใครขโมยอ่ะโอ้ยไปเถียงกันเถอะ
บิ๊ก
ไม่ได้ขโมยอ่ะแกเราไม่ได้ขโมย
แก แกขโมยของเขา
ไม่ขโมยอ่ะแก แกอย่าเถียงกันสิแก รีบมาได้แล้ว
ถามตุ๊กแก
มันยอม
เฮ้ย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 
เออเออเออพี่จะตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ตายเฉย แตก
ที่ผมบ่มีหยาเลยอ่ะ
บ่มียาเลยเอ้าอันนี้ก็คนอีสานอีกแล้วตีเนี่ยโอ้
แมน
มามามาเอายามาเอายาแม่
พี่ช่วยด้วย
ช่วยอะไรอีกแล้วไปทำไมแยกไปนู่นน่ะ
ช่วยด้วย
โอ้ยเนาะ ทีมอีหยังวะเนี่ย
เออเจอ
ช่วยด้วยไม่มีกระสุนอะไรเลย
ปิดไปเลยอุ้ย
เรียบร้อย
กัปตัน
เฮ้ยไอ้บิ๊กบิ๊กยิงอย่าให้มันเข้าวงได้ ให้มันเจ็บ ให้มันเจ็บให้มันเจ็บ
ไม่มียาพี่ไม่มียา
ไม่มีไอ้วอเหี้ยปืนก็หมดแม็ก
ไม่มียาอีกแล้วเหรอ มันดันเข้ามาแล้วอ่ะ
โอ้ยก็บอกไปแล้วว่าขอกระสุนแดงไม่มีอะไรก็ไม่มีใครให้เราเลย
แล้วบิ๊กทำไมโดนสอยวะน่ะ
ไม่รู้พี่บนเขาบนเขา เนี่ยแล้วก็ไม่ช่วยพี่เขานะตาลทำไมตาลต้องทิ้งเพื่อน
หรือใครโทร
ไม่เป็นไรพี่เข้าใจพี่เข้าใจทีมนี้ดีละ
เอาเลยพี่เอาเลย
โอ
อุ้ย้
โอ้ย
ตาล
ตึงจัด
ได้ ตุ่มตุ่ม
ยิงมันหน่อยยิงอ่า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 
โอ้โห มัน
พี่พี่ฟังผมกัน
อ่า
ผมจะเล่าเรื่อง
ห้ามได้ โอ
เมื่อวานผมเกือบโดนตำรวจจับพี่
้
ทำไมอ่ะ
อ๋อก็ผมไปเข้าเซเว่นมาเขาบอกให้ผมใส่แมสก่อนอ่ะผมเออผมไม่มีแมสใช่ป่ะเขาบอกให้ผมไปใส่ก่อนแต่ผมไม่อยากทำไงผมกลัวแบบทำแล้วตำรวจจะมาจับอะไรเงี้ย ผมก็เดินไปเจอแมสอยู่ข้างๆผมใส่เลยพี่เอาไม่งี้หน้าแหกเลยแล้วทีเนี้ย พอผมเข้าไปเซเว่นเขาถามว่าทำไมเองยังไม่ใส่แมสผมก็บอกใส่มาแล้ว เขาบอกไหนอะไม่เห็นเองใส่เลยผมก็เลยไปลากแมสหลังหน้าเอหน้าเซเว่นมาผมก็ต่อยโชว์เลยพี่
กัปตันหัวหัวเราจะเป็นแบบแบบ
ฮ่า ฮ่า
ให้ขาดแล้ว
ฮ่า
ฮาจะจัดโอ้โหอะไรวะเนี่ยกูลงดีกว่า
โดดเลยโดดเลยโดดเลย
น้ำตาขาเบ้า แต่
ตาเสีย
ยังเอา
เฉพาะ
บ่ได้
นี่
บิ๊กร้องเพลงอะไรวะ
บิ๊กชอบร้องเพลงนั่นน่ะขอหน่อยใครใครร้องเพลงเพราะ
ผม
ไม่เพราะ
บิ๊กบิ๊กบอกว่าผมอ่ะจัดมาสักเพลง
เอาเพลงอะไรล่ะ
เพลงอะไรก็ได้
เอาเลือกมา
เพลงอะไรก็ได้
แต่งเองได้ไหม
ได้แล้วแต่
น้ำตาขาเบ้า
ไม่เอาเพลงนี้
แต่
ไม่เอาเพลงนี้แต่เอาเพลงอะไรก็ได้ไม่เอาเพลงนี้
พี่ไม่มีเมีย
ไม่เอาเพลงนี้แต่ว่าเอาเพลงอะไรก็ได้
โอ้โหกูจะได้ฟังไหมเนี่ย
ใจอื่น
ขัดตลอด
ฮะ ทำไมอะไรวะ
ทำ
เฮ้ยเฮ้ยตีหนึ่งตีหนึ่ง
ไม่เอาเป็น
เฮ้ยทำไมไม่ล็อกให้เราอ่ะ
ขี้เมาน้องไม่เอาพี่จะเอาน้อง
โอ้ยเลิกร้อง
กับบ้านบอก ดูดิบอกให้เล่นเป็นทีมแต่ทิ้งเราไว้คนเดียวอย่างนี้ก็ไม่
จะเอา
ไม่ตามมาล่ะ
เอา อันนี้เราผิดเหรอ
อ๋อโอเคตาลตามมาเร็วๆตาลตามมาเร็วๆครับ
Yes
รออยู่นะ
น้องตาลขอเติมมาเร็วๆเลยนะขอ
เออตามมาเร็วดิช้าว่ะ
ราคาเบ้า
อ๋อรอเล่นรอเล่น
อันนี้
อันนั้นก็เลิกร้องได้ละ
ไม่เอา
เราไปนอนแล้วบาย
อย่าเพิ่งไป มันยังเล่นไม่จบไป
ไม่มีลุยวิตตองมีแต่นี้ก่อนโต
เฮ้ยเหมือนเล็งหัวแต่ว่า
ส่วนห้องคงน้ำตาน้องว่าต้องใจพี่ออกค่าคอนโดอยู่กับพี่
ยิงฟรียิงฟรีเขาเรียกว่ายิงฟรี
ลำบากนะหรือว่าน้องจะทนอยู่กับพี่น้ำมันลำบากนะหรือว่าน้องจะทน
ให้ร้องทีนี่ติดยาวครับบอกเลย
ฉันรักแค่เธอ
<laughs> ยังไม่หยุดร้องอีกอ่ะ
รู้
<laughs> จนเหลือเราอยู่คนเดียวละ เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วตันไปจริงเหรอ
มาอะไร อยากจะ
เอาเฮ้ยไม่มีใครตอบเลย
แน่ใจหรือเปล่าชิมิชิมิ
ตามไปนอนแล้ว
ตาลไปนอนแล้วเหรอ
ครับ
อ้าวแล้วนายเป็นใครเนี่ยนายมาแทนตาลเนี่ย
โอ้
นายผมเป็นห่วงแขนสุดตึง
อ๋อ
หัวแคนสุดตึง
แค่อะไรซื้อไอดีเขา
โอ้ยกัปตัน กัปตันทำไมเพิ่งมาพูดวะ
ครับเฮ้ยเจอคน
เฮ้ยไหนเฮ้ยกัปตันก็พูดเก่งนี่ทำไมไม่เปิดไมค์แต่แรกวะ
โอ้ติดบันไดอีกโอ้เกมดี
ระวังพี่
เฮ้ย
มันหายไปแล้ว
ระวังระวัง
มันดักบอลข้างข้างบนพี่โอ้เจ็บ
ตัว
เยอะ
เฮ้ยเฮ้ยมันมันไม่
โอ้ ติดอ่ะ หลุมหนึ่งนะพี่มันเจ็บ
เฮ้ยทำไมมันไม่ยิงเราวะเฮ้ย งงว่ะ ทุกคน
บึ้ม
อุ๊ยอุ๊ย มันปาระเบิดทุกคนตรงนี้น่าจะสาม
มาโดดเสียดาย
เฮ้ยกระสุนเราหมดสวยแล้ว
พี่มาฆ่าผมเลยก็ได้ปาระเบิดมาแล้วมาเอากระสุนจะผมไป
หนีไปขอร้องละหนีไป
มาช่วยแล้ว
หนีไป หนีไป อย่ากลับมาช่วยฉันเลย หนีไป
โอ้โหซาร่าก็เหี้ยละ
โอ้ my god
ตีเสียงตีนพี่ระวัง
เยอะจัดเยอะจัด
หนีไปซะว่า
ปามีดอะ มันมีคนรอดอยู่หนึ่งคน
อ้าวซาร่าหนีไป เราก็ต้องยืนดูเขาเนี่ยเหรอ
เราควรดีใจเหรอ โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย